พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิต้มกระทอฟเฟนสิเฮ็ดอาหารให้แฟน ใส่เกลือนำพี่น้องใส่เกลือ พี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิเฮ็ดอาหารฝรั่งเลาสิต้ม ไอ้หน่อไม้ฝรั่ง เฮาสิเฮ็ดเองก็ได้พี่น้องยายติ๋วว่ามันอันซื้อแบบนี้มันก็ง่ายดียายติ๋วก็ซื้อสำเร็จมาเลย ข้างไฟเด้พี่น้อง บางคนก็มักที่แบบว่าใส่บักนาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็บ่มักแต่ว่าบ้านยายติ๋วนี่ใส่บักนาวนี่พี่น้องเห็นบ่บักนาวยายติ๋วก็ได้ปาดแล้วยายติ๋วก็สิบีบน้ำมันใส่ น้ำหลายหลายส้ม จักหน่อยพอแอมแลมนี่แหละพี่น้อง คันใส่บักนาวมันบ่เลี่ยนแต่ว่าสำหรับผู้มักเด้อพี่น้องอันนี้ ใส่บักนาวแล้วยายติ๋วก็สิใส่น้ำตาล ถ้าเฮาบ่คนก็ติดก้นหม้อเด้พี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ยากก็ประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าไอ้น้ำซอสที่ติ๋วก็เฮ็ดแบบว่าซื้อสำเร็จเลยมามาข้างไฟแล้วก็ ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งกับบีบบักนาวใส่พอบ่ให้มันเลี่ยนแหมพี่น้อง นี่ล่ะ เฮ็ดบ่ได้ยากคันเฮาสิเฮ็ดเองเฮาก็เฮ็ดได้แต่ว่ายายติ๋วว่ามันสำบายยายติ๋วก็เอาแบบนี้เลยพี่น้อง ยายติ๋วซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง แซ่บ บัดนี้ยายติ๋วก็สิไปเทน้ำออกเด้พี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็เอิ้นหน่อไม้ฝรั่งเนาะพี่น้อง หลังจากต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็รินน้ำออก รินน้ำออกแล้วก็ใส่เนยคือจั่งยายติ๋วเฮ็ดล่ะพี่น้องนี่ก็หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง พี่น้อง หลังจากต้มกระทอฟเฟนแล้วต้มมันฝรั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะยายติ๋วรินน้ำออกรินน้ำออกแล้วยายติ๋วก็มาใส่เนยคลุกเข้ากันแล้วก็ใส่เพชรซีเหรียญใส่ค่อยแต่บ้านเพิ่นล่ะพี่น้องคันแม่นเป็นบ้านเฮานี่ก็สิเป็น ไอ้คล้ายๆผักชีหอมจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่เพชรซีเหรียญซื้อมาก็ซื้อมาไว้จะใส่อาหารของเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะทอดใส่ไข่เจียวก็แซ่บพี่น้องนี่ กินกับป่นก็แซ่บ มื้อนี้เมนูยายติ๋วก็แล้วแล้วสิกินกับหยังมาเบิ่งนำกันน้ำซอสก็แล้วแล้วพี่น้องซอสราด ได้หน่อไม้ฝรั่งก็ต้มแล้วแล้ว พร้อมเสิร์ฟพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามาเด้อพี่น้อง พี่น้องนี่ละอาหารมื้อนี้พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องนี่ก็คือมันฝรั่งแล้วก็ หน่อไม้หน่อไม้ฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะยายติ๋วก็เฮ็ดน้ำซอสราดแล้วก็กินกับแฮม แล้วก็มีหมูรมควันไหมพี่น้อง พัน ที่ห่อใส่กันกับไปสปากันผู้ใดอยู่ไกลยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้องมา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 กินนำกันกับยายติ๋ว